ปุ่มปะดุมปะดุมปะดุมปุ่มปุ่มปุ่มปะดุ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 มปุ่มปุ่มปะดุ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 มปุ่ม Blasphemous เย้ กลับมาอีกแล้วนะฮะกับ Blasphemous เอ้ยครั้งที่แล้วเราก็ตายไปเยอะเลย ดูขีดนั่นด้วย ดูไอ้ขีดตรงข้างบนด้วย เนี่ยเรารู้ได้เลยว่าเราตายเยอะถ้าเกิดไอ้รากไม้มันถึงครึ่งทางแล้วนะ ซึ่งเราอาจจะไปเก็บก็ได้ แต่ กูไม่รู้ว่ากูตายตรงไหนบ้าง เดี๋ยว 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 อันนั้นแค่ทดสอบอันแน่อันแน่ อ๋อ เอา แหมเอาตรงใช้จอยมันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ อืม ฟันด้วย ค่อนข้างจำเป็น มา มาใกล้กว่านี้ โอเค นี่ นี่ จำได้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครั้งที่แล้ว เอาง่ายคือตอนเนี้ยกูกูก็ยังไม่รู้ทางตัวเองเลยว่าตอนตอนแรกกูไปอยู่ไหนมาก่อนนะ โอ้ย มานี่ เฮ้ย ฟัก อุ้ยเคาน์เตอร์ได้ไงเคาน์เตอร์ได้ไงฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ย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  ใจเย็นเย็น ใจเย็นนะ เฮ้ยโอเค ดีมาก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  กระโดดดีๆ เฮ้ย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  ไม่ดีเลยนะจ๊ะไม่ดีเลยนะจ๊ะ เฮ้ยโอเค มากลับมาที่เดิม เฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าหมุนเยอะอย่าหมุนเยอะ เฮ้ยโอเคสองสาม อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ดิไม่เอาอย่างนี้ดิไม่เอาอย่างนี้ เออ ไอสัตว์เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วไม่เอา เออเฮียได้ checkpoint สักทีฮัลโหล เย้ ฮะ โอเค กูรอล่างไม้ออกจากตัวกูหมดแล้วแต่เสียตั้งพันหนึ่งมันไม่คุ้มแต่ว่า ก็ยังดีกว่าไม่ใช้พลังได้แค่ครั้งสองครั้งมั้ง ก็ยังดีกว่า ฮึบ อุ้ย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 ฮันแน่ฮันแน่อุ้ยไอ้เหี้ยฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอเล่โอเล่ไอ้เหี้ย อ้า ไอ้เหี้ยพวกไม้นี่มันเปราะบางจังเลยเปราะบางจังเลย โอเคยัง ยัง โอเคกระโดด ขึ้น กระโดด กระโดด สไลด์โอ้ Pretty easy. เป็นไงล่ะมึง puzzle เฮ้ ทางไหนล่ะนี่ กูอยู่ไหนแล้วล่ะนี่ เอ เอ โอเคกูต้องมาทางนี้ อ๋อ กูมันต้อง ไปไปอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หรือวะทำไมกูตกเนี่ย เฮ้ยได้พลังใหม่ เจ๋ง อันนี้เจ๋ง เจ๋งมากได้พลังใหม่ ฟรีพลังใหม่ is a good thing ได้เวลากลับเข้าที่เดิม กูหวังว่ากูจะไม่ตกตาย อะไรนะผู้ชมหืมหืมหืม อืมกูบอกแล้วกูไม่ตกตายหรอก บ้าบอ บ้าบอบ้าบอ ทีนี้เราต้องไปไหนต่อ เราต้องไปไหนต่อนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะเว้ยท่านผู้ชมเราต้องไปไหนต่อ มันอาจจะเป็นคำถามที่ฟังดูแล้วแบบว่าแบบ you know มันอยากรู้เราไปไหนต่อดี โอ้มีประตูวาร์ปเหรอ เซเลส เราอาจจะไม่ต้องขึ้นไป ตรงนี้ หลังมาตรงนี้แล้วขึ้นไปข้างบนมาตรงนี้หรือว่าเราจะไปตรงนี้ <laughs> หรือว่าเราจะไปตรงนี้งั้นเรามาตรงนี้ก่อน เรายังไม่ค้นไอ้บ่อพิษเวนนั่นให้ให้เสร็จสับเลยกูจะเรียกมันว่าหลุมบ่อพิษมิยาสกิไอ้เหี้ย กูว่านะเราไปตรงนั้นไม่ได้ว่ะมันเป็นบ่อพิษไอ้เหี้ยคือตรงแรกอ่ะเราสามารถขึ้นมาข้างบนได้เว้ย ตรงเนี้ยทางปิด ตรงนี้มันไปทางนี้ทางนี้เราไปทางนี้ไอ้ตรงนี้มันขึ้นไปข้างบนได้แต่กูจะขึ้นยังไงเหอะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอืม อืมตรงนี้เราไม่เคยไปเลยเนี่ย โอเคกูเคยไปแล้วแหละมันก็คือตรงนี้แหละแล้ว โอเคโอเคไปกันต่อไปกันต่อ เตรียมมอนเก็บโซได้แล้วเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนใช่หรือไม่น่าจะต้องใช่แหละ คือเราต้องขึ้นไปข้างบนเว้ย อ่าใช่ใช่ เราขึ้นมาตรงนี้ อ่า อ่าไอตรงนี้นี่เองไอตรงนี้นี่เองเรายังไม่ค้นเลยตรงนี้มาได้เวลาหน้าที่ที่กูคนนี้ต้องค้นแล้ว โอเค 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 แม่ สงสัยหมอกควันมันหลอกตาไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรวะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอเค <coughs> เจอตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะชิบหาย ฮึบ จับมามา มามาเหอะ ไม่จะเป็นตัวอะไรก็มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเก็บแส้ของมึงไว้เลยอย่า กูยังไม่อยากเสียขวดเลื่อนตอนนี้เข้าใจบอ fuck เฮ้ยแล้วมันตีแรงด้วยปัญหา กูนึกว่ามันตีแบบเบาๆไอ้เหี้ยตีแรงแรง เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย กูหลบเก่ง กูหลบไม่เก่ง เฮ้ยโทษที เอ้ยเอ้ย ฮึบฮึบ จับ ตีของไม่ได้อะไรไปต่อ อ่า อ่าไปเจอสถานที่ใหม่แล้วอ่ะท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย โอเค อ่าฮะมีตัวอย่างนี้ด้วยมีตัวป้องกันทางด้วยเชี่ยมีแต่ตัวแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่าแปลกยิ่งกว่านั้นก็มีแต่เจอแม่งเนี่ยแหละโอเคงั้นกูลงไปก่อนแล้วกัน Hell yeah What กูยังไม่ทันทำอะไรเลย โอเค กูได้ ทางพิเศษมาจากใสกับบอรู โอเค งั้นเราลองลงไปข้างล่างดีกว่าไหม ไปเจออะไรอ่าเจอของ ได้อะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกันแต่กูว่าต้องไปอ่านสรรพคุณอีกแล้ว อ๋อของเฉยๆน่าจะไม่ใช่อะไรสำคัญมาก ไม่คุ้มแต่ว่า มันไม่แย่มันไม่ได้แย่มันไม่ได้แย่ถึงมันจะไม่ค่อยคุ้มก็เถอะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลมลมอย่าลมอย่าเพิ่งลมพัดลมเพ อ้าเฮ้ย เมื่อกี้ลมเวนมากเมื่อกี้ไม่มีอะไรเวนเท่าลมเมื่อกี้ละ ลมอย่าทำพิษกู เออ อ่าฮะ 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 ทำอะไรไม่ได้เลยนะหลังจากนั้น โอ้ I'm feeling good feeling so good like so good bro like กูไม่เคย feel so good ขนาดนี้ Oh my god Oh my god ลมมัน อ้อ ลมมัน Oh my ลมแบบ อืม <laughs> ดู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 ลมมันดิเฮีย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าอ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูจะไปเอาโซของกูยังไง กูรู้วิธีแล้วนี่นี่กูกูรู้สึกแบบแบบวิธี ไอ คิว ฉลาดมาแล้วเว้ย ความฉลาดของกูมันกำลังเพิ่มพูน เดี๋ยวมึงคอยดูนะเดี๋ยวมึงคอยดู <laughs> อืมเกมนี้มันสนุกดีนะเว้ยท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงตายสัส กู panic เหี้ยอะไรวะ เฮ้ย กู panic อะไรเออ รอยลมพัดมาเราต้องรู้จักลม ให้ลมเป็นตัวชี้วัดเว้ย เออเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เกือบไปแล้วไอ้เหี้ย มา มา ฮ่าฮ่า อ่า อ่าน่ะน่ะ เหี้ย พี่ครับพี่อย่าพี่อย่าทำผมเลยแบบผมไม่เถอะพี่ละครัง พี่ละครัง อย่าอย่าผมต้องทำอย่างนี้ เออตายซะ เฮ้ยอย่าหลบอืมอืม อืมอืม ฮึบหนึ่งสองแล้วไปลมเวนไอสัตว์อ่ะหนึ่งสองรอรอ รอไป เออ ไปฟันอึ๊บบล็อกนี่ฟันฟัน ฮึบบล็อกหนึ่งสองเรียบร้อยเห็นไหมเห็นไหมง่าย ง่าย easy นี่คือสิ่งที่กูพยายามพูดอยู่เนี่ย มันง่ายมันง่ายเว้ย มันง่ายมันง่าย ฮึบฮึบ อย่านะ อย่านะจ๊ะ อย่าอย่าอย่า ฮึบเห็นไหม อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แหมได้เก็บของแล้วสบายใจกูละ ทีนี้กูก็ไปได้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 โอ้ไปได้ไปได้อือหือ อ่า อ่า อ่าอ่า โอเคก็พอกันเท่านี้ไปก่อนสำหรับ Blasphemous นะเว้ยได้ล็อกตรงหิมะแล้ว แล้วก็ได้เก็บโซที่เรา ตายบ่อยๆมาได้นี่ก็โอ้ถือว่าน้อยลงกว่า part ที่แล้วนะเว้ยก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืม กดแชร์ให้คนอื่นเห็นด้วยละกันจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลยขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่มาดูกันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปต่อไป บ๊ายบาย Adios ครับท่านผู้ชม
Heavy metal, heavy steel, with a shovel, disrespectful, next level, fuck life, I ain't special, heavy metal, heavy steel, with a shovel.